สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวม้าโพนี่ตัวใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ ลด 30% ค่ะ เป็นของแท้ค่ะ ก็จะมีจี้ห้อยคอ cutie mark ก็สวยค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะคะ
ที่แท้ความเห็นอะไรงานนั้นก็จะเก็บไว้เล่น
ค่อยๆแกะนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนที่เราแกะกันเสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนเราแกะเสร็จก็จะออกมาลักษณะตามนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ ก็จะมีจี้คอถอดออกได้ใส่ได้นะคะ ซึ่งมันก็น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่ดีหรือผิดพลาดตรงไหนก็บอกด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ